สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่าน คลิปนี้ผมก็พามา พวกเรามาที่ร้านมัมมุไก่ทอดนะครับผมมัมมุ Fried Chicken นี่คือบรรยากาศหน้าร้านเป็นแบบนี้ มัมมุมัมมุ <laughs> มีเมนูอะไรบ้างมีเบอร์เกอร์ยักษ์ เบอร์เกอร์ยักษ์นะครับ เบอร์เกอร์ไก่กรอบธรรมดากับ spicy
ค่ะเพราะว่าตอนนี้เหลือแค่พี่ผู้หญิงด้านหน้าคนเดียวแล้ว
size M แล้วก็ไก่ป๊อป ไก่กรอบ ไก่ทอดกรอบชิ้นใหญ่ เบอร์เกอร์ไก่กรอบธรรมดา spicy เบอร์เกอร์ไก่กรอบธรรมดา เบอร์เกอร์ไก่กรอบ
สีส้มหรือว่านะคะ
ชิ้นใหญ่ นี่อ๋อก็คือตัวเดียวกันได้ไง ว่าแล้วเรามาดู หน้าตาเขาดีกว่านี่จะเป็นแบบนี้เลย
ครับ
ชิ้นใหญ่ๆเลย
เหลือสองมาหนึ่งแล้วเหลือสอง พี่ไม่ใส่สีขาวอ่ะ ใส่แต่ไอซอสตอนนี้มันเป็นของคุณลูกค้าแล้วอะค่ะรับไป
เดี๋ยวมาเอานะครับ
ขอไปด้วยค่ะ เดี๋ยวคุณลูกเดี๋ยวมารับได้ค่ะ
ไซส์ M 80 ไซส์ L 101ไก่ทอด80ไก่ป๊อป80
ตอนนี้จะเหลือเป็นเพียงเมนูเบอร์เกอร์ไซส์ M อย่างเดียวนะคะคุณลูกค้า ไก่ป๊อปกับไก่ยักษ์ ไก่ป๊อปไก่ยักษ์เบอร์เกอร์ L หมดแล้วค่ะต้องขออภัยด้วยนะคะ
ไซส์ L หมดแล้วเหลือแต่ไซส์ M
ใช่ค่ะตอนนี้เราจะไซส์ M ค่ะ
<laughs> เห็นไหมล่ะไอ้นี่เขาเรียกไซส์อะไร
อันนี้เป็นไซส์ L ค่ะคุณลูกค้าจะเป็นตัวโชว์ทางร้านค่ะ
อ๋อเหลือแต่ไซส์ M ไซส์ L หมดแล้ว
ใช่ค่ะเราจะไซส์ M
นี่ราคาก็จะมีอยู่ตรงนี้ มี80มี101ไก่ทอด 80
สวัสดีค่ะเมนูนะคะตอนนี้เหลือแค่เป็นเบอร์เกอร์ไซส์ M อย่างเดียวนะคะคุณลูกค้า
อันนี้ร้านจากเกษตรใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เมื่อวานผมไปเห็นร้านบอกว่าร้านมาขาย
แล้ว
ก็เลยให้เพื่อนไปกิน
หนูไปถึงเกษตรเลยเหรอ
ไม่เมื่อวานไปแถวนั้นเฉย
อ๋อแล้วไปตรงไป
แล้วผมนั่งกินข้าวอยู่เขาบอกว่าร้านเปิดที่นี่
ใช่พี่มาเปิดที่นี่5 วันถึงวันอาทิตย์นี้ค่ะ หนึ่งนะคะ XO อีกหนึ่งค่ะ ไม่เป็นไรครับ ไม่นานครับ ถ้ามันใส่ซอสไม่เกิน5 นาทีค่ะที่จริงอ่ะมันก็ หนูรอมันก็ได้เลยแต่พี่อ่ะต้องเรียกชื่อพี่ลืม กิจนะคะ80 บาทค่ะ เสียดายมาไม่ทันเบอร์เกอร์ยักษ์พรุ่งนี้มาช่วงสายๆมาเลยมาลองชิม
เบอร์เกอร์ยักษ์หมด
มาถึงนี้ต้องไปกิน <laughs> ต้องกินเบอร์เกอร์ยักษ์
ผมยังไม่ได้อ่านแบบ
เหลือแต่ไซส์ M
ตอนนี้เมนูหน้าร้านจะเหลือแค่ตัวเบอร์เกอร์ไซส์ M อย่างเดียวนะคะ
ลูกค้ามาอยากกินเบอร์เกอร์ยักษ์กัน เหลือแต่ไซส์ M
ถ้าบทเคมีออกร้อง
เรามีหน้าร้านอยู่ที่ไหนอะครับ
หน้าร้านอยู่ที่ตลาดอมรพันธ์แยกเกษตรของคุณลูกค้า
ตลาดอะไรนะครับ
ตลาดอมรพันธ์แยกเกษตรค่ะ
อ๋ออยู่ตลาดอมร่พันธ์คือตรงนั้นจะมีขายทุกวันใช่ไหม
ใช ใช่ค่ะ ปกติก็ทุกวันค่ะแต่ว่าพอดีว่าตอนนี้มาเปิดบูธที่สามย่านก็เลยปิดไป5
อ๋อ
วันค่ะที่บางเขน
อ๋อก็คือเราย้ายกำลังพลมาที่นี่
ใช่ใช่
แล้วปกติก็อยู่ที่นู่นเนอะ
ใช่ค่ะปกติที่นู่นค่ะ
ถ้าเกิดว่าหมดจากที่นี่ถ้าเกิดลูกค้าสนใจ
ก็คือไปตามที่อมรพันธ์ได้เลย
ทางบ้านอยากกิน ก็คือไปที่ตลาด
ใช่ค่ะ อมรพันธ์
อมรพันธ์
แยกเกษตร
แยกเกษตร
ใช่
นี่อันนี้คือไซส์ M ใช่ไหม
อันนี้คือไซส์ M ใช่ค่ะ
โอ้ไซส์ M ก็ กินอิ่มเลยนะเนี่ย มันก็ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ยแล้วเนี่ย
ใช่ค่ะ อันนี้ M เหมือนกันค่ะ M หมดเลยค่ะตอนนี้
โอ้โห เห็นไหมล่ะ
ใช่ค่ะ
เรียกว่ากินอันเดียวจุกเลยเนาะ ตลาดอมรพันธ์ แยกเกษตร ขายทุกวัน หมดจากงานนี้ถ้าเกิดว่า
แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณลูกค้าไม่ชัวร์ว่าแม่ค้าเปิดร้านไหมติดตามที่ทางเพจหรือว่าไอจีหน้าร้านได้นะคะชื่อว่ามัมมูไก่ทอด
อ๋อก็คือตรงนี้เลยเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ
เนี่ย
เพราะบางทีถ้ามีคอนเสิร์ตแม่ค้าก็ไปคอนเสิร์ตก็ปิดร้าน
มัมมุ เหรอมีคอนเสิร์ตด้วยเหรอ คอนเสิร์ตอะไรอ่ะ
สิ่งเกาหลีไงคะ
อ๋อโอเค โอเค โอเคเข้าใจละ
บอกข้อเท็จจริงไว้ก่อนลูกค้าตกใจ
ใช่ไหมอ๋อมีคอนเสิร์ตนึกว่าแม่ค้าไปแสดง อ๋อไปดูเกาหลีไปดูคอนเสิร์ตเกาหลีนี่ทอดออกมาใหม่ๆแบบนี้เลย
ค่ะ
เขาทอดกันใหม่ๆ
ได้แหละไม่น่าความ
สดๆร้อนๆนั่นเตาทอดอยู่ตรงนู้น
เหลือแค่ชิ้นเดียว M เพิ่มหนึ่งค่ะน้องโฮม
นี่ ท่านใดสนใจนะครับ มัมมุไก่ทอด
ของคุณกิตทานเลยหรือว่าใส่ถุงคะ เบอร์เกอร์ M คุณเติร์ดได้แล้วนะคะ
โอเค ก็สมควรแก่เวลานะครับ มารู้จักกับเบอร์เกอร์ มัมมุไก่ทอด ก็ฝากพวกเรานะครับถ้าสนใจก็อยู่ตรง ตลาดอมรพันธ์แยกเกษตร นะครับถ้าสนใจนอกเหนือจากตรงนี้นะครับก็ติดตามไปรับประทานได้ เขาก็มีเพจของเขาชื่อมัมมุเนี่ยแหละครับ แล้วก็ฝากพวกเราที่เข้ามาดูช่องที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ ว่างๆก็เข้าไป คอมเมนต์แล้วก็ฝากกดติดตามด้วยโอเคนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ